เป็นคนที่โชคดีมากค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะเส้นนี้เป็นเส้นวาสนาเส้นหนึ่งเลยนะคะ น้อยมากที่ทุกคนจะรู้จัก สังเกตบนมือนี้นะคะทุกคน นี่คือเส้นวาสนาฟลุกค่ะ กฎของเส้นวาสนานะคะ มีอยู่ว่า ไม่ว่าเส้นนั้นจะเริ่มต้นจากที่ตรงไหนนะคะ จะขึ้นตรงไหนก็ตาม แต่ถ้าสุดทางแล้วของเส้นนั้นวิ่งไปจอดสนิทอยู่ที่เนินเสาบริเวณเนินเสา นั่นคือเส้นวาสนาค่ะทุกคน อย่างมือนี้นะคะ ต้นเส้นเนี่ยเริ่มมาจากเนินอังคารต่ำค่ะทุกคน แล้วลากไปจนถึงเนินเสาค่ะ จุดสิ้นสุดอยู่ที่บริเวณเนินเสา เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นวาสนาฟลุกค่ะ ใครที่มีเส้นนี้นะคะ จะส่งผลแก่เจ้าของมือ จะได้รับอะไรที่ได้มาแบบฟลุกๆค่ะทุกคน แบบไม่น่าเชื่อในสิ่งที่เราจะได้ เมื่อเวลาจร เวลาเดือน หรือช่วงจังหวะโชคชะตาของดวงชะตานั้นมาถึง เราจะได้รับสิ่งที่ฟลุกๆ เราจะได้รับอะไรมาแบบฟลุกๆ แบบไม่น่าเชื่อ ทั้งๆที่บางอย่างเราทำทิ้งไว้แล้ว บางอย่างเราทำไว้แล้วจนลืม หรือซื้อลอตเตอรี่ หรือซื้ออะไร หรือทำอะไรไว้สักอย่างหนึ่ง แล้วเราลืม จนมาวันหนึ่งเราได้รับมันแบบฟลุกๆ แบบไม่น่าเชื่อ ทำไปทำมาแล้วเราได้รับสิ่งนั้น แบบไม่น่าเชื่อ เส้นนี้จึงเรียกว่าเส้นวาสนาฟลุกค่ะทุกคน